ขอบคุณนะการเงินของฉันที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืนและยามกลางวัน ขอบคุณเงินทุกสกุลเงิน ขอบคุณเงินทุกรูปแบบที่ไหลเข้ามาหาฉัน ขอบคุณทุกอณูรูเซลล์ของฉันล้วนแล้วแต่เป็นแม่เหล็กดึงดูดแห่งความมั่งคั่งขนาดใหญ่ ขอบคุณเงินตั้งแต่อดีตที่ฉันได้รับมาจนถึงปัจจุบันนี้ และเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินเหล่านี้ที่ผลิดอกออกผลในบัญชีของฉันอย่างมากมายเหลือเฟือ ขอบคุณการเงินของฉัน เราต่างร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณอิสรภาพทางด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเงินแห่งความสุขของฉัน ที่ฉันนำไปจุนเจือและช่วยเหลือครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีมากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณเงินที่ได้มาจากอาชีพที่สุจริตของฉันนะ ที่สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามไปด้วยกัน และช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือสังคม และช่วยเหลือโลกใบนี้ไปด้วยกัน